ซอ Thailand Learn to ASEAN Song ประพันธ์โดยครูสวัสดิ์ ธีรานุสรณ์ โรงเรียนพญาลอวิทยาคม ขับซอโดยครูสวัสดิ์ ธีรานุสรณ์
คุณครูอุบล กุลศรี โรงเรียนพะเยาพิทยาคมเจ้า
บรรเลงโดยวงสังคีตพญาลอ ขอเชิญฮับชมฮับฟังได้เลยครับ
Good morning จายญิงปี้น้อง I sing a song to be happy. ล้านนา music will play a melody ทำนองดนตรีนี่คือซอพามา
เฮียนฮู้ภาษาสู่อาเซียนเจ้า ไทยแลนด์บ้านเฮายินดีนักหนา Tourist welcome come to ล้านนา เจิญหมู่เฮามาละเป๋นเจ้าบ้านตี้ดี
And a friendly to everyone ทั้งเธอและฉัน go to happy. Southeast Asia area has beauty Can say สวัสดี to neighbor ตึงวัน
ไทยแลนด์เฮานั้นของดีจัดหลาย ผู้คนญิงจายมีใจ๋สุขสันต์ You are welcome to everyone.
Come to บ้านฉัน ไทยแลนด์ แดนสมัย
ฟุดฟิดฟอไฟ ไอจะบอกคือไทยลาวมาลือ หื้อเป๋นนิสัย หมู่เฮากู้คนสปีกได้ ลิ้นได้ อังกฤษจ๋ำไว้สื่อสารโลกา
ต้องเฮียนเอาไว้ ภาษาอังกฤษต้องเฮียนเอาไว้นะครับ
เจ้า
เข้าสู่ประชาคมมาโลกอาเซียน หมั่นฮ่ำหมั่นเฮียนละขีดเขียนภาษาไทย ลาว ฟิลิปปินส์ บรูไน เมียนมา มาเล นี่นะอาเซียนเดียวกั๋น เฮาเป๋นประเทศอาเซียนเดียวกั๋นนะครับเนาะ
เฮาสานสัมพันธ์ไปมาก๊าขาย for a long time เปื้อนบ้านสุขสันต์ We make product together ตวยกั๋น แฮปปี้ตังนั้นตึง you and me.
เวียดนามก็ดี อินโดนีเซียก็มา สิงคโปร์เปื้อนข้า หน้าต๋าสุขสี แคมโบเดีย near my country neighbor คนดีปี้น้องไทยแลนด์
เป๋นปึกแผ่นดินแดนเอเชีย Country is area Asia สุขแสน Together our country this land good lady and man you can come here.
Happy New Year and ลอยกระทง Festival ยืนยง We have them every year สงกรานต์ and Christmas. When you come here, you have your friendship all my country. Welcome to Thailand.
ไทยมิวสิกก็มี and Thai dance ก็งาม For every time you will be happy. กิ๋น food good taste around country. Tourists are happy, we are together.
Buddhism and temple, Thai people are your friend, Thai artist ตี้เห็น beautiful แต๊เน่อ And we have a lot of flower, three season นะเธอ You and her come back again.
You are my friend around the world. Japan people, Chinese, Spain, ทั้งแอฟริกา and Europe, Yemen, ยูเครน ออสเตรเลีย this our world.
Can say in another language สวัสดี Chinese นั้นมี 你好 กล่าวเน่อ ส่วนว่าฝรั่ง Hello เมื่อเจอ สำบายดีเน่อ เมื่อเจอคนลาว
เจแปนนั้นเล่า こんにちは แม่นมันนะ ส่วนเมียนมานั้น မင်္ဂလာပါ เน่อเจ้า คอมโบเดีย สวัสดีเปื้อนเฮา เวียดนาม สินเจ้า นีฮาว สิงคโปร์
ส่วนว่าอินโด สาลามัตเสียงนา กูมุสตา คือฟิลิปปิโน สาลามัตดาตัง มาเลเซีย เชโช บรูไน เซฮาโล สาลามัตดาตังแลนด์
ห่างไกลดินแดนอินเดียเนปาล บ้านเปิ้นกล่าวขาน นมัสเต แม่นมัน ส่วนดงจูเซทูเฟสแมน ประเทศโปแลนด์ แคนเซจิงโกเบ
ต่างชาติตังเพ เปิ้นมาบ้านเฮา เศรษฐกิจดีเล่า เงินตราหาเฮ ต้อนฮับขับสู้ หื้อเปิ้นอยู่ม่วนดี เฮาอย่าเกเร ประทับใจ๋ตังไอและยู
We can us to learn English for ASEAN ฝึกคำ ฝึกเฮียน เขียนอ่านผ่านหู We can say and we can do ต้อนฮับขับสู้เฮียนฮู้ to me.
เอ้า one two three four five six seven eight nine 10 11 12 mean 13 14 15 16 17 18 19 and 20.
กำว่าสวัสดีตอนเจ๊า Good morning Good night จายญิงเขานอนฝันดี Thank you ขอบคุณ แอดนุนราตรี โอเค กำนี้แปลว่าตกลง
Yes อย่างง นี่แปลว่าใจ้ No คือไม่ คือบอกไปตรงๆ บายบาย ลาก่อน Sit down นั่งลง How much อย่าโกง คือตกลงราคา
100 บาทกา 100 บ้านเจ้า 1,000 นั่นเล่า 1,000 หื้อว่า ซื้อขายต่อรองต้องสมราคา จุเปิ้นขึ้นมาวันหน้า บายบาย
กำว่าป้อจาย The man แม่นเล่า Woman นี่เจ้า แม่ญิงตังหลาย ละอ่อนน้อยๆ The boys ป้อจาย The girl อย่าอาย ละอ่อนนาแม่ญิง
One go to shopping อยากไปซื้อของ เฮาใค่อยากฮ้อง I want to sing go to เจียงใหม่ ได้ล่องแม่ปิง go to แม่อิง ได้มาพะเยา
ไปผ่อเจ้าเขา ตี้แม่ฮ่องสอน แฮปชัวรันเข้าตอน แอดไฟซิตี้เน่อเจ้า แล้วพักรีสอร์ท ผ่อกะเหรี่ยงคอยาว ลุกกิ๋นข้าวเจ๊า เบรกฟาสต์ลำลำ
เจียงใหม่เมืองงามสมน้ำแต่นา มีวัดมีวางดงามเจ้นล้ำ มีดอยสุเตพ มีตึงฟ้อนตึงรำ คัลเจอร์จาดงามเจียงใหม่ล้านนา
แอ่วเมืองรถม้า จังหวัดลำปาง จอดแวะข้างตาง ไหว้เจ้าป้อประตู๋ผา พระธาตุลำปางใหญ่หลวงตื่นต๋า ขอเจิญต้านมาลำปางเน่อเจ้า
แอ่วกว๊านพะเยาบ้านเฮาม่วนดี เวรี่แฮปปี้ ได้กิ๋นป๋าเผา นมัสก๋านวัดก๋างกว๊านพะเยา อย่าลืมไหว้พระเจ้าต๋นหลวงต๋น
บุญ ไหว้พระเจ้าต๋นหลวงของเฮานะครับเนาะ
เจ้า
ไปแอ่วลำปูนวัดหริภุญชัย ขอเจิญกราบไหว้โดเนชั่นธรรมาบุญ แม่จามเทวี บารมีก้ำจุน ปี้น้องลำปูนขอบคุณยินดี
เจียงฮายก็มีดอยตุงจาดงาม เหนือสุดในสยามผลไม้มากมี โกลเด้นไทรแองเกิลโขงกกนาที อนุสาวรีย์ป้อขุนเม็งราย
เมืองแป้น่าไปไหว้พระธาตุจ้อแฮ เสื้อมาหอมเยี่ยมแต่ ตึงญิงตึงจาย ป่าแพะเมืองผี Amazing Style เฮือนโบราณมากมาย แม่น้ำยมไหลผ่าน
ไปแอ่วเมืองน่านไหว้พระธาตุแจ้แฮง คนน่านเปิ้นแจ้งใจ๋บุญสุนตาน กิ๋นส้มมาสีทองล่องเฮือแม่น้ำน่าน ผ่อจิตรกรรมวัดศรีภูมินทร์
บอกไปได้ยินไปทั่วล้านนา นักท่องเที่ยวมา จับจ่ายทรัพย์สิน เศรษฐกิจฮือฮาทั่วลาแผ่นดิน ได้อยู่ได้กิ๋นก็สุขสบาย
Are you fine คุณสบายดีก่อ เพียวทิศนี้ดอบอกฉันอย่าอาย คุณอู้จ้างก่อ Can you speak Thai ถ้าคุณเข้าใจ I am understand.
The people of Thailand can say English ตึง write and read บ่คิดหวงแหน เฮาขอต้อนฮับ Welcome to Thailand. Lady and gentlemen, where are you come from?
My name is อุบล จื้อของตั๋วข้า กิ๋นข้าวแล้วกา อู้จ๋ากำคน What is your name หรือว่าจื้อต้น ได้โปรดจึงย้อนบอกจื้อหื้อมา
Where you are going ไหนเจ้า หรือไปกิ๋นข้าวกาดแลงเหียก้า Do you want to your dinner บอกมา ร้านอยู่ตังหน้าของกิ๋นจัดลำ
พึมพึมพำพำ เฮาจ๋ำบ่ได้ ส่งภาษาใบ้เกยใจ๊ประจ๋ำ เป๋นภาษากายตี้ไหนก็ทำ งึมงึมงำงำ เข้าใจ๋จะดี
ทอยเล็ตกำนี้ ห้องน้ำเน่อเจ้า เปิ้นใค่ไปเข้า สงสัยจะไปฉี่ มาร์เก็ตตลาด หรือกาดเฮานี้ กำว่าแท็กซี่ คือรถปาไป
ส่วนว่า May I help you บ่เจ้า แปลว่าตั๋วเก่า นี้จ้วยหยังได้ ตกตุ๊กข์ได้ยากลำบากเพียงใด ปี้น้องคนไทยบ่ไร้ไมตรี
กำว่าสวัสดี นี่ฟังม่วนเจ้า North East West South อู้ได้กู้ตี้ คนฟังไพเราะ เสนาะหูดี ผูกมิตรไมตรี ปี้น้องยิ่งใจ๋
And you can try to speak my language, then every friend in Thailand can smile. If you don't know, please tell me freestyle. สบาย สบาย ภาษาใบ้ทั้ง I
ไทยแลนด์เฮียนฮู้สู่อาเซียนเจ้า ขอสุมาแต่เล่า ถ้าบ่เข้าหู กุกุมะมะ ตึงไอตึงอยู่ จวนกั๋นเฮียนฮู้ Go to international เทค 1 ผ่านไป